ว้าว ว้าว แล้ว โอ้ยเห็นแล้ว จับขึ้นมาโอ้ เฮ้แม่เฮ้แม่ เออ เออ
รีบตีนมัน
ตัวแรกตัวแรกทุกคน
เก่งเลยหัวกุ้งเลยเนาะพี่น้อง
เออ
นกสองตัว
ว้าวทุกคนสองแต้มแล้ว อ้าว
ออกออก
ออกเนาะ
มาอยู่นะทุกคนนะ
โอ้ นี่ นกยังหัน
นกนกทุกตุ้ย
อ่ะ กราบสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพยายามกับดัก ใส่ไว้น้ำลานแต่เช้าพุ่นแหละ ตอนนี้ก็กำลังสิพาหลานไปยามเนาะ ไปยามไปลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะทุกคน ว่ามันสิหมานบ่ ดักไว้มื้อเช้านี่ ดักตามสวนมันกับ ป่า ให้เขาเนาะเขาเจ้าเกี่ยวแหละเอาไปใส่ดักเบิ่ง ใส่ใส่เอานกดักนก ว่ามันสิหมานบ่ ฮ้อนบ่มอน มาน้ำลานทุกคน พาหลานไปนำมื้อเช้าก็พาไปนำ ตอนยามก็พาไปนำไปลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะ ว่ามันสิหมานบ่ ลม ลมแห้ง มีลมมีแดดมื้อนี้นะ ลองไปลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะทุกคน ว่าสิหมานบ่กับดักเฮาวางสิบหลังเนาะ สิบอัน เฮาตาม <coughs> นอนรถด่วน ว่าตัวแม่เนาะทางเฮาเอิ้นกะ มา <coughs> มื้อเช้ากะ พอมีอยู่นก แต่ว่ามันสิมาถือบ่ ก็จะไปลุ้นน้ำกันเนาะ พาไปเบิ่งดูหลังแรกฮะ จื้ออยู่บ่ อยู่ลุ่มหันหน่อยนึง แม่นแล้วแม่นแล้วหลังหันแล้ว ถือบ่ ยังโบราณวะ ไปออกมาโบราณแหละ เออไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง ให้หลานยามเนาะเฮาก็เป็นผู้ จับกล้องเนาะถ่ายคลิป อืม ไปไปเคี้ยวย่างไปเบิ่งล่ะ ถึกแล้วบอกบ่าวเด้อ นี่นี่นี่กายแล้วฮั่นนี่เขานี่ กายแล้วหลังที่สอง เบิ่งดูถึกบ่ เป็นยังไง ถึกบ่
ยังบ่
ฮะ ฮะ
มีแต่ตัวนี้
โอ้ถึกกระป๋อมไปเข้าไปเบิ่ง ถึกกระป๋อมทุกคน ถึกกิ้งก้า หางก่อนทุกคนเอ้ยถึกกระป๋อม นี่ ถึกโตนี่ซับ
แล้วก็
ยามล้างที่สองก็ถึกกระป๋อมสำหรับทุกคน ก็เดี๋ยวถึกนก ให้ลานทรายเข้าไปยามเบิ่ง ถึกเพิ่นว่า ไปเบิ่งถึกกระป๋อมซับ ทางใดทางใดจื้อบ่ จื้ออยู่บ่
นะ
ฮะ จื้ออยู่วะ
เออ
ยามไปสองลางแล้วทุกคน ยังอีกแปด แปดลางนะบัดนี้ ไปผู้น้าทางผู้นะไปเขาวังให้เขาผู้เด้ ป่าเขาพนอทุกคน วางวางกับดักนก วางไว้แถวป่าเขาเรียบ เรียบนั่นเลยเนาะ ฮะ เอาไก่ยังมือเช้าก็มานะบ้าวอยู่ อืม เขาทั้งนั้นแล้วไปเบิ่งดูถึกบ่ พี่พี่พี่เรียบทั้งพี่ไป เรียบสวน เรียบให้เข้าพี่ พี่นะทั้งหน้าคุณนะ บ่ฮู้แล้วบ่ทันเห็นเนาะ
ไม่ก็จะแตะ
อ่า นี่ทุกคน ให้เข้าเนาะ มีนกคุมอืดได้นำให้เข้าเลยแล้วก็พึ่งนกโคตรนกอันนั้นเนาะนกมันนกกระจิบเพือง หลังนึงทางหน้า ไปเบิ่งทางหน้า ทางหน้าแหละ คือบ่ อยู่พี่ อยู่หันกลับ เนี่ยบุทึกเนี่ยอยู่พี่อยู่พี่ นี่เนาะทุกคน ยังบุทึกเนาะนี่ ไปไปหลังต่อไปพุ่นขึ้นเทิงพุ่น ย่างไป ย่างไปพี่แม่แคมหัวพี่แม่ ย่างไปอย่างกลางพุ่น เอาใส่เรียบนี่นี่แหละ แล้วก็อ้อมแจนั้นอีกเนาะทุกคน หลังหนึ่งแถวนี้แหละ ถือบ่หัน โอ้บ่ถืออีกเนาะทุกคนนี่ ยังบ่มานเด้อ หลังที่สี่เลยนี่ บ่มาน
ที่ที่
ไป ต่อไปเลย ต่อไปเลยต่อไปเลย เบิ่งมันสิถือบ่มาลุ้นนำกันเนาะทุกคน สิมานอยู่บ่มื้อนี้ บ่มานตอนนี้ก็ยังพูดแหละตอนแรงอีก มาอีก ฮะ
มันคือ
โอ้ หมูทึกอีกทุกคน ยังมาไป ยามกลับมาสิมืดเลย ยังบ่เห็นทึกจากหลัง หลังนี่ก็บ่ทึกอีกทุกคน ใส่ไว้อยู่ในหลุมนี่เนาะ ไปเยี่ยมเด้อ พูดแหละถ้าเบิ่ง ตอนแรงพุ่นเนาะทุกคน ฉันก็ตอนช่วงหนึ่งโมงสองโมงพุ่น ตอนนี้นกมันอันนั้นนะมันไปซอกกินมันบ่ทันเข้ามา ในให้เข้า มื้อเช้านี่หลายอยู่ พุ่น อีกหลังสุดท้าย ไปลุ้นเบื้องหลังสุดท้ายทุกคน ไปบุไปนี่เลยไอ้มด สิบหลังกับดักเฮามามื้อนี้ ยังบ่ได้จักโต อ่าตัวดวงเฮาเหลือเนาะเหลือตอนเฮาไปใส่ กับตอนนั้นนะ มาเลยเฮามาใส่ มื้อนี้ มื้อเช้านกทั่วเลยป่าเข้าเลย มันต่อเฟืองนี่นะ ตอนมานี่คือบ่อันนั้นบ่ถึก เห็นบินอยู่แต่มันบ่ทันถึกมันบ่ทันไปซึ่งแล้วกลับ อ้าวกลับหลังนี่บ่เห็นทุกคน แน่ ถึกเสย เด้ ถึกเอาแม่ไอ้มอดนกนี่ นี่เด้ แถมแรกโซ่เบิ่งยกขึ้นเบิ่งละ นี่ นกหยังหัน
นกนกทูตุ้ย
อ้าว
เอาถุงมันออก
นี่หัวมัน ติดอยู่กับนี่ดิ อ่าทุกคนได้ละแต้มหนึ่ง
อ๋อ
นี่ละ
อืมงั้นนี่
เบิ่งพี่ ยกยกขึ้นเออ นี่เนาะทุกคน พาหลานทรายมานำ โอ้ได้แต้มแรก พอดีลางสุดท้ายพอดีได้เนาะทุกคนเอาหางก่อนเนาะ ไป ได้ยักตัว
ตัวเดียว
อ่าไปย่างเมื่อ ตัวเดียวเนาะ กับสิบลางในตัวเดียวได้ลางสุดท้ายซ้ำทุกคน พูดแหละ ตอนแรกพูดแหละทุกคนจิบลงมาลุ้นนำกันอีก ตอนนี้ก็ เมื่อก็ แดดออก แดดออกแห้งเลยมือนี้แต่ว่าพัดลมก็แห้ง แดดก็แห้ง
ใส่ตัวแท้
ไปเนาะทุกคนวันนี้ก็ตอนแรกแล้วสิพยายามกลับเนาะคุณ ทีมงานเลิกโรงเรียนมาแล้ว พาเขาไปเนาะ
โคตรเนาะเตือน
พาพากระเจ้าไปกูกลับน้ำเนาะ
ตุ้ยเขานี่วะ
สบายดีทุกคนสิพยายามกลับเด้อ
ลงลุ่มลงลุ่มลงลุ่ม ลงลุ่มพี่
น้องชาย
ไป พาเด็กๆไปยามกับดักเนาะทุกคน ไปเบิ่งเนาะไปลุ้นน้ำกัน ว่าสิมานบ่ เออ <coughs> ว่าสิมานบ่เนาะทุกคน เอาไปกับกูเลยเนาะกูเลยเพราะว่าเพิ่งหลานเนี่ยเลิกโรงเรียนมาเนาะ พากระเจ้ามานำไปอาบน้ำเลย กระเจ้าสิไปอาบน้ำห้วยเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว เฮ็ดแล้ว คลิปนี้ผมมีหยังเนาะพาหลานมาแล้วก็พูด แล่นตะพุตะพัดไปเลย ใช่โอ้มาเบิ่ง ใช้ถึงห่างหนูฮัน บุทึกวะ
<coughs>
ใช่
มันขี้พร้อม
ไปไปผู้นำไปล้างที่
ไป
ล้างจะไปอู้ ทีมนักเรียนนี่นี่นี่บางตูบตัวนี้เข้าไปบางตูบตัวนี้ล้างหนึ่ง เออเขาฮะแหละมีทางเขาแว่ฮะแหละ เข้าไป พูดวางไม้คันอันอยู่ทั้งหัวนะพูดนะ มือเช้าทึกกระป๋องเลย ฮะ กูมาเลยกูมาเลย
เอามือไว้
ก็เดี๋ยวว่าเขาเอา
บ่ตัวหันสิเขาเอาบ่ ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ลั่น
บ่เอาบ่
ตัวหันลั่น ลั่น
มา
ตัวตุ้ยลั่นดีดลงหลุมเลย
มา ไปไป
วันนี้เฮาบ่ได้หยังเลยเด้อ
ใส่ใส่ลวง
วันนี้เฮาบ่ได้หยังเลย
กวนทำไปอ่านกวนโดนเนาะเฮาอยากแล้วเฮาเมื่ออ่านกวนเนาะ
เออมื้อนี้อันตอนนี้เฮา
อ่านกวนวันเลย
ไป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 ย่างไป อย่ามาส่งลางเลยเนาะทุกคน นี่ หมูนุ่งหดเครื่องหดของ ทีมงานเท่านี้
เดี๋ยวเครื่องอ่านกว่าเข้าครับ
เพียเข้าไปทางเจนี่แหละ
ไป
ไปเนาะ ไปไปบรรยากาศยามแรงทุกคนนี่นี่หลังนิ่งอยู่บางกกไม้มันต้นสูงๆนะเห็นบ่ ไปเบิ่งดู ให้ เด็กๆเขายามเลยเนาะเออบูเข้าพี่บอลเข้าน้ำป้าเข้าพี่ ไปไป เออทางหน้าแถวแถวนั่นแหละ ทึกบ่ มีเห็นว่าบางเป็นแปนอยู่นะโบราณวะโบราณแล้วมาเออไป
อย่าไปเหยียบเขากูไหมเออขอขอลูกเรา
เฮ้ยเขาจะเกี่ยวแล้ว
ไปไปพุ่นล่างตัวไปอยู่เนอพุ่น
ไปมามา
ไปไปไป
โอ้
สามลังบ่ทึก
สามหลังยังบ่ได้เออทางนาแหละย่างไปอีกหน่อยนึงทางนาบักเตอร์นะสุแลนไปใส่ยามกลับแม่เออเออบอลเขาฮะแหละป้าเขานะอยู่ป้าเขาเออย่างเขามองมองป้าเขาสูงสูงโบราณวะ
อย่าได้หนีบขาเขาแต้มบาทหนึ่งทีนะ
เออเอา
แม่งบ่ได้
โอ้ทีมงานอันนี้ได้เรื่องอยู่
อันตราย
เอามากลับมานะไปไปล้างตัวไปอยู่พุ่น
มี
พอ
ไปไป
อะไร
พอย่างเด้อ
วันนี้เขามายำกับบ่ได้อย่างแน่
บ่ได้บ่ทันได้เนาะทุกคนนี่สี่ลางเลยยังอีกหกหมูมีกล่องเฟืองเนาะแทลิ้นกล่องเฟืองเลยสู่
โอ้ยงเงี้ยน้องเต็ม
อยู่ในนั่นนั้น
อ้าวอ้าวแม่
เอาเอา
เกิดคือ
มียังเตอ
อ้าวเฮ้ยบ่ลั่น
กูออกมา
เอามาเอามาเสียเอามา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 
เนี่ยมาเลยดินะเอาเกือบแบนเตอร์
นักมาถึงบ่ถึงบ่
บ่
ห้าหลัง
ไปไปเด้อต้นน้ำแก้วนะอยู่ทำทางนั่นแหละทางน้ำแก้วนั่นแหละน้ำดินนั่นแหละยามเบิ่ง
มึงเหยียบได้แค่บาทหนึ่ง
เฮ้ยถึงนกยัง
นกนี่ชิ
ใส่ใส่นกยังนกยังจับขึ้นมาโอ
โอ้ย้ คอขาด
เฮ้แม่เฮ้แม่เออเออ
รีบตีนมัน
ตัวแรกตัวแรกทุกคน
เก่งไรหัวกุ้งเลยเนาะพี่น้อง
เออ
ไปเอาเอาออกก่อนเอาออกก่อนโอ้ยหัวขาดหัวขาด
เอาก็เอาแม่เอาแม่ เฮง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 
เอ้
เออ
ย
หัวมันดิ
โอเห็น
อ้าว
เอ้ยนกผมมีหัวไอ้ตุ้ย
ไปไปล้างตัวไป
เน่นกผมมีหัว
เอาไปไปทุกคนไปลุ้นล่างนี้เบิ่งเนาะถึกบ่ถึกบ่อ้าวอ้าวแล้วโอ้ยเห็นแล้วเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งโอ้โห
โอ้ยนกสองตัว
ว้าวทุกคนสองแต้มแล้วอ้าว
ออกออก
ออกเนาะ
มาอยู่แล้วทุกคนเนาะ
โอ้
โอ้
มันอยู่เด้อ
สองตัว
สองแต้มแล้ว
มันอยู่เด้
ไปมาเอามา
อมันอยู่เด้อ
ไป
พูดพูดไปทางเสือแดงแดงพูดได้
ไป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 
ไปทุกคนไปลุ้นได้สองแต้มแล้วตอนนี้เห็นบ่แถวแจนั่นแหละย่างเรียบเบิ้งบรันนั่นเอาถึกสำเนาะทุกคน
ทุกคนบ่ได้
มีกำลังสองสี่หกแปดก็อีกสามหลัง
ที่ทางไหน
ไปพูดทางหน้าคุณไปไปไป
โจ้โจ้โจ้
ไปกันเลย
ทุกคนยามหลังสุดท้ายเป็นอะไรทึกอยู่วะ
บ้าบ้าบ้า
โอ้
ได้
เฮ
มันนี่กระมานอยู่
ได้สองแต้มนะทุกคน
เฮเป็นเฮเนาะ
มันกระมานอยู่สองตัวสองคิว
อืม เฮ
อ๋อขนนักขนนกปัตตาทุกคน
เล่นเลยแม่ ไป ไปอามกลัวปะ
ไป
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 ลัดลงทางนี้ได้บ่นี่
ได้
ได้
ฮะ
ไป
ได้
ได้
ไปได้ก็ไป
ไป
เข้าไปล้างแข้งล้างขา
เลย
ไปเนาะทุกคน พูดไปเลย อ้าว เอาเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ ยามกลับมาเยี่ยมห้อยเลยได้แต่สองแต้มก็เดี๋ยวสิได้หลายเนาะ กลับกะกับดักเฮากะ กูมาครบเนาะผู้ เกี่ยมลงไปอาบน้ำเลยทีมงานน้อยเฮา เพิ่งได้นกกระเฮแท้เฮว่า
ตาแดงให้เนาะนกปัตตา
ไปเนาะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละ
คนนี่กัดแฮเนาะ ขาดเนาะทุกคน